นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะลงไปที่สถานีรถไฟขุนตานไปกันเลยครับผม ไป เราอยู่กันที่สถานีสะพานแขวนนะครับผม ทาชมพูนะครับ นี่เราอยู่กันที่สะพานขาวนะครับที่ทาชมพูนะครับเรามารอดูรถไฟกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาไหมครับดูครับดูบรรยากาศรอบๆรอตั้งนานแล้วครับผม รอตั้งนานแล้วครับไม่มีครับผมรอต่อไปครับผม ปิ้ว เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วรถเก๋งครับผม
ไปแล้ว